ความดันหอน ต้องแก้ปัญหาแล้ว ผู้หญิงเกม เขาก็ได้เศร้าก็เศร้าอยู่ นั่นสิตานยับไปคุณ
เอาน้ำแตกแล้วบัดนี้ เบิ่งครับเนี่ย เนี่ย
ทำเราทำกัน
สายนี่ห้อนนี่ สายนี่บ่ห้อนจักเม็ดนี่นี่ สายออกจากหม้อน้ำมานี่นี่ครับจับได้สบายบ่เป็นหยังแต่ว่าสายนี่นี่ห้อนนี่ เนี่ยแต่บ่ได้เลยห้อน น้ำนี่ดันขึ้นครับ เอามาเบิ่ง มันจะเป็นหยัง เอาครับมาเบิ่งเนี่ยอาการมือนี่มือไหม้แล้วนี่ ซี วาย ครับนี่ ถึง ซี วาย นี่ น้ำดันออกหม้อน้ำครับ
น้ำบกฮอนครับเลยพอน
นี่ น้ำดันออกหม้อน้ำ คอนี่ท่อยางนี่ตัวนี้ห้อนนี่แล้วตัวข้างล่างบ่ห้อนจักเม็ด รถเป็นรถแก๊สครับ
มันเข้าปั๊มบ่
เดี๋ยวพิสูจน์กันเลย
เข้าปั๊มนี่เดี๋ยวเบิ่ง
เอาเดี๋ยวถอดสายตัวนั้นออกมามึงไงข้างล่างนั่น มึงว่ามันมีเป็นยังไง มันมีน้ำเข้าไปบ่มันคือเป็นทรง
คือคือคือมีน้ำ
บ่ฮ้อนบ่หยังไงนะ อ๋อมามึงเลยมันเป็นหยัง สายนี่นี่ฮ้อนนี่มีน้ำแน่นอนนี่ฮ้อน สายนั่นนี่บ่มี เบิ่งสภาพหม้อน้ำครับเนี่ย น่าเปลี่ยนแล้วนี่ สมควรเปลี่ยน หม้อน้ำ ปล่อยไว้นี่เครื่องนอกแน่นอน เอา มารอเบิ่งตอนที่เราเอาสายนี่ออกมารถนี่ เอาเราเอา กิบออกแล้วเดี๋ยวเราสิถอดออกมาเลยเนี่ยมันสิมีน้ำออกมาบ่
นี่
มึงดูถอดว่ามันสิเป็นจังไดอยู่หั่น ฮ้อนบ่
โอ้มันขี้ดินโอ้แดงครึ่งนี่
ฮ้อนอยู่
ฮะ
<laughs> แดงครึ่งเนาะ
ฮ้อนอยู่
เออเบิ่งน้ำรถพุ่นเอา
นี่นี่นี่เห็นบ่
เอาใส่ยางอัดเขาได้บ่ห้อง
แต่มึงผมสิซูมให้เบิ่งครับเนี่ยเห็นบ่มันมีหยังอยู่ในหั่นเนาะ เห็นบ่ เนี่ย อ๋อ นี่ครับตัวเจ้าปัญหามัน คือว่าละหม้อน้ำเนี่ยเอาต้องเปลี่ยนเลยเนี่ย เนี่ยเบิ่งสภาพรถหม้อน้ำเปลี่ยนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวรื้อท่อออกมา
เอาเปิดแก๊สให้เปิดแก๊สให้ ลูกค้าก็เย็น
เออมึงครับนี่เห็นบ่ เอาซอยๆกันทำมาหากินเนี่ย บ่เห็น
ตอนนี้มันล้วนครับ
นี่เห็นบ่โอ้ในหูนี่ เปิดให้บ่เห็นนะ
รู้ว่าจะจะเย็นมาเย็นด้วย
โอ้นี่มันตันน้ำมันนี่นี่นี่มันจากบ่อน้ำนี่
อย่าง
นี่ครับเห็นบ่
แม่งกันเนี่ย
เออมันตันไป มันขึ้นมาจากบ่อน้ำนี่
เดือดมาจากหัวนะ มันออกมาไม่เสีย
นี่ครับเห็นบ่ ตันเลย นี่ แล้วก็หม้อน้ำพร้อมครับนี่ เอา ตัดไปเลยครับเนี่ย เอาเอาถอดหม้อน้ำออกมาแล้วบัดนี้นี่ครับเนี่ย สภาพ น้ำรถพุ่นน่ะอยู่ได้หันสนิมมาไม่รถ ปาด สมควรเปลี่ยน เบิ่งหม้อน้ำสภาพหม้อน้ำ
เป็นน้ำมึงน้ำ
โอ้
พอละพอพอถูก
สุดยอด คุณ น้ำมีของไหมครับเนี่ย ไม่แจกกล่อง เดี๋ยวเอาสิเบิ่งว่าวน้ำครับเนี่ย สงสัยว่าวน้ำอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะถอดว่าวน้ำออกมา เอาลุยเลย
น้ำสนิมล้วน
เอาบัดนี้เพิ่นกองใจเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาน้ำใส่ร่องเบิ่งมาซั่นว่า พุ่น
ขี่กระหืออะไรออกไปแล้วเจ้า
ตักวัว ดำปื้อ
ตามบนน้ำ
เอาถอดว่าวน้ำออกมาเบิ่งครับเนี่ย รถน้ำดันบ่ได้มีแค่อาการเดียวนะครับ มีหลายอาการครับ นี่เบื้องต้นเลยต้องเช็คตรงนี้ครับ นี่เครื่องเบนซินครับ คาบู ไม่เยี่ยม เป็นเพราะ ตัว ว่าวน้ำอยู่ เบิ่งจากอันนี้แล้วก็ เออปกติอยู่แต่ว่าน้ำ คาดว่าน้ำบ่ผ่านมาว่าวข้างเนี่ย
บอกแล้วแม่นบอกว่าเรียกความโดแล้วก็สาคร
เอานี่ครับนี่ออกมาแล้วบัดนี้ นี่ว่าวน้ำ ปกติบ่เบิ่งดู ต้องเอาไปต้มก่อนบ่นี่ค่อยสิรู้ว่ามันเสีย
มันดีดว่ะข้างนอก
<laughs> อย่าอย่าให้เอาไปถึงกับไปต้มให้เบิ่งเถอะเว้ย นี่ เช็คเบิ่งก็รู้ตัว เช็คถูกเช็คผิดก็คอมเมนต์มาเด้อเอานี่อาจสิถูกก็ได้อาจสิผิดก็ได้เด้อนี่ผู้ใดฮู้จักก็บอกเพิ่นมาเด้อนี่
เอาสมมติ
พิมพ์คอมเมนต์มา การเช็คเนี่ยเออเอานี่ได้คือบ่ได้ก็เบิ่งเอานี่
เอาสมมติหันเฮาบ่ใส่ว่าวมันได้บ่ ไล่ตรงเลยนะ
เอาครับนี่บัดนี้
ว่าว่าเดี๋ยว ไอเมียเนาะ
เอาครับผมอ่าเนี่ยเอากลับมาพบพ้อกันอีกจักคลิปหนึ่ง หม้อน้ำเขาเปลี่ยนใหม่แล้วครับเนี่ย เสร็จน้ำใหม่แล้ว เนี่ย
ทำไมหรอ
เออ
ทำไมหรอ
เออว่าวน้ำเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
มันไม่หอนเรามันหอน
จบงานแล้วครับเนี่ย ผมส่งงานเลย เนี่ยนี่แหละ ลูกค้าล่องเรียบร้อยครับ
มาบีบก็มีอ่ะ
ร้อยครับ
มันหอน
อะไรลูกพี่